ขอบคุณที่สละเวลา เบิ่ง อั่น เวลาให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายหลาย ถึงที่ทำงานก็ได้ลงแล้วล่ะจ้ะ ถึงที่ทำงานประมาณอีกสามสี่นาที เพราะว่าไลฟ์บ่ได้ ตอนเฮ็ดงานไลฟ์บ่ได้ มันสิเป็น อั่น อิหยังล่ะ ผิดกฎที่ทำงาน บางบ้านเขาเจ้าก็ตกแต่ง อั่น จัดสวนงามงาม พาพี่น้องเล่นตาก่อนเด้อบัดนี้ ผู้ใดแวะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า บางเทื่อก็ถิ้มข้อความไว้แหน่เด้อ จะได้ตามไปหาบ้านถูก ตื่นเฮ็ดงานตอนเช้านี่ก็คิดฮอดเมืองไทยเราเนาะ เข้างานแต่เช้ามันสิมีร้านขาย อั่น แนวอยู่แนวกิน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูทอด กินง่ายง่ายตอนเช้าก่อนเข้างานเนาะ แต่กี้ถุงละห้าบาท ถุงละห้าบาทก็อิ่มเช้าล่ะ ซุมื้อนี้คือสิบ่ได้ ถึงที่ทำงานแล้วจ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับ รับ เอ่อ เบิ่งเป็นกำลังใจให้ ถึงที่ทำงานแล้ว ก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ส่ำนี้ล่ะจ้า เข้างานก่อน สวัสดีเด้อค่ะ